นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคกับองค์พระสีวลีเป็นวันพฤหัสบดี ถวายน้ำผึ้งและพวงมาลัยก็จุดธูปขอโชคกับองค์พระสีวลีครับ พระสีวลีก็เคยให้โชคถูกมาแล้วครับแปด เจ็ดสองตอนนั้นครั้งนี้ก็ ขอหน้าวันนี้น่าจะเข้าครับเป็นวันดีครับวันนี้ สิบสองวันที่เจ็ดเป็นวันดีวันของวันพฤหัสนี่ วันมหามงคลครับวันนี้ วันเกิด พระเกติหลายรูปครับวันนี้เป็นวันดีมากนะครับเลยจุด ขอโชคให้แก่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูตัวเลขนะครับ องค์พระสีวลีนะครับ วันนี้ขึ้นมาแล้วครับ ตัวเลขมาครับ โอ้โหเบิ้ลในวันนี้ ท่านประทานให้แล้วครับขึ้นเลขสองสองตัวแล้วครับ มีคู่มีขี้นะครับเดี๋ยวนี้ ก็ถวายน้ำผึ้งครับ พระสีวลีเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ เมื่อเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขอโชคท่านก็จะให้โชค แก่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับนี่ขึ้นมาแล้วครับ เลขสองครับ ชัดนะครับผม แรงครับ ก็รอลุ้นอยู่ครับขึ้นสองตัวแล้วครับตัว สุดท้ายรอลุ้นอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ขอโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาล ให้โชคแก่ลูกหลานลูกหลานเดือดร้อนอยากจะขอพึ่งบารมี องค์พระสีวลีผู้มี บุญบารมีศักดิ์สิทธิ์โปรดประทาน โชคให้แก่ลูกหลานด้วยเถิดขอพระบารมีองค์พระสีวลี เด็ดลงมาประทานโชคให้แก่ลูกหลานด้วยเถิด แค่สองตัวครับตัวสุดท้ายยังลุ้นอยู่ครับ ก็เป็นแนวทางครับเอาไปพิจารณาดูได้ครับ ใกล้ปีใหม่แล้วขอพร จากองค์พระสีวลี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภายในห้องพระนี้ พระทุกรูปเทวดาทุกองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในห้องนี้ โปรดเสด็จลงมาประทานพรให้แก่ลูกหลานด้วยเถิด หลานจะขอพึ่งบุญบารมี สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ อืมค่อยหนึ่งหรือเจ็ดแล้วนี่ ไม่ค่อยชัดแล้วครับเนี่ยเป็นสองสองหนึ่งหรือสองสองเจ็ดนี่ครับ อืม ก็แต่ พิจารณาได้ครับเจ็ดก็ได้หนึ่งก็ได้ครับได้สอง สองหนึ่งสองสองเจ็ดนะว่าเจ็ดมากกว่าไม่ชัด สองสองเจ็ดนะครับท่าน สองสองเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเอาไว้พิจารณาดูได้นะครับ ธูป พระสีวลีครับ ขอให้เข้าเด้อวันนี้ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อองค์พระสีวลี มีบารมีศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอประทานพรให้แก่ลูกหลาน ให้ลูกหลานมีโชคมีชัยคิดสิ่งไหนก็ทำความปรารถนา บุญกุศลที่สร้างก็ขอให้บุญบารมี นั้น จนดลบันดาลให้แก่ลูกหลานมีโชค ที่ขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีพระแม่คงคา เทวดาประจำบ้านเทวดาประจำที่ สิทธิ์ทั้งหลายองค์พระสีวลีก็ขอให้ปังปัง ขอให้ปังเรื่องวันนี้องค์พระสีวลี เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด สองสองเจ็ด ขอพระบารมีพระองค์ก็ขอให้ท่านศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอให้ออกสามตัวปังๆเลยเด้อ หลานขอเป็นที่พึ่งองค์พระสีวลีผู้มีบุญบารมีอันสูงสุดท้ายนี้ก็ขอพระบารมีองค์พระสีวลีที่ศักดิ์สิทธิ์ขอมาดลบันดาลให้ ท่านผู้ชมทุกคน ให้มีโชคทุกคนที่เข้ามาดู นี่ก็ขอให้มีโชคทุกคนนะขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีองค์พระสีวลี ถ้าใครเข้ามาดูก็ขอมีโชคทุกคนนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวย สวัสดีครับ